สำหรับพิธีกรรมภายในงานคณะสงฆ์ได้นำผู้มีบุญทุกท่าน สวดมนต์ในบทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมของใจ ให้เป็นภาชนะรองรับบุญใหญ่ที่กำลังจะมาถึง จากนั้นคณะท่านประธานกฐินและสาธุชนได้ตั้งริ้วขบวนอัญเชิญผ้ากฐิน บริเวณด้านนอกของโบสถ์วัดพระธรรมกายออเรกอน ด้วยความพร้อมเพรียงกัน พร้อมกันนี้พระอาจารย์ก็ได้นำทุกท่านกล่าวคำอธิษฐานจิตผ้าไตรกฐิน ก่อนที่ท่านประธานกฐินและสาธุชนผู้มีบุญทุกท่าน จะได้แปรแถวเข้าสู่พื้นที่ภายในโบสถ์และนำผ้าไตรกฐินเข้าสู่แนวกลาง เพื่อน้อมถวายแด่คณะสงฆ์ ซึ่งคณะท่านประธานเอกกฐินบรมจักรพรรดิบูชาธรรมพระมงคลเทพมุนี สดจันทสโรประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม คือกัลยาณมิตรทิติรัตน์แสนบุญเวศ และกัลยาณมิตรสรัญญามหามงคล จากนั้นท่านพระครูภาวนานันทวิเทศ ท่านประธานสงฆ์ได้นำทุกท่านปฏิบัติธรรมกลั่นกายวาจาและใจให้สะอาดบริสุทธิ์ ก่อนที่จะประกอบพิธีทอดกฐิน โดยมีกัลยาณมิตรสุชาดาเนตรไทย กล่าวคำอัญเชิญเทวดา ส่วนกัลยาณมิตรทิติรัตน์แสนบุญเวศ และกัลยาณมิตรสรัญญามหามงคล ประธานกฐินบรมจักรพรรดิได้กล่าวคำถวายผ้ากฐิน พร้อมทั้งได้น้อมถวายผ้ากฐินแด่คณะสงฆ์ ซึ่งในปีนี้ผู้รับผ้ากฐินคือพระอาจารย์พระมหาทรงพลขันติธรรมโม นอกจากนี้ภายในงานนะครับยังได้ประกอบพิธีกล่าวคำถวายจตุปัจจัยไทยธรรม และพิธีถวายทิพยบุปผา พร้อมกันนี้ทุกท่านได้ร่วมกันถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่คณะสงฆ์ ในการนี้ท่านประธานกฐินประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ได้กล่าวถึงความประทับใจ ส่วนประธานกฐินในปีหน้า คือเหล่าคณะกัลยาณมิตรรัสเซียเติลก็ได้รับผ้ากฐินจากท่านประธานสงฆ์ และในโอกาสนี้ ท่านประธานสงฆ์ได้กล่าวให้โอวาท และมอบของที่ระลึกแก่ผู้มีบุญทุกท่าน เพื่อเก็บไว้ระลึกนึกถึงบุญใหญ่ที่ได้ร่วมกันสั่งสมในครั้งนี้ครับ